ขอเล่น Sleep Battle ได้ ผมไม่รู้เลยนะ ว่าเกมนี้มันมีชื่อว่าอะไร แต่ เอาไว้สิในชิ้น <laughs> โอ้ ไม่นะ เกมแนวต่อสู้งั้นเหรอ ทำไมเอาหมัดนะขอปืน <laughs> เอาละมีคนเล่นมากที่สุดใช่ไหม ที่เหลือก็ไม่น่าไปตบได้แหละไป ถ้าไม่ใช้หมัดนะ ผมเย่อะ เสียง <laughs> โอ้โห เพลงไม่ต่างเลยเกมคนจนนั่นเลยวะ ไป ไหนวะอุปตบไหนวะ เงี้ยโอ้โห นี่มันเกมมือตบตูด เลยนี่หว่าแล้วเราจะเกิดตรงไหนวะ ต้องกลับสินะ โอ้ ใช่เลยอันนี้แหละ โอ้ยตบที่นี่นะ ไอ้ ตบหน้ามัน
Yoink.
ไม่มันหมัดสุดอะไรมันเนี่ย โอ้ยตบแรงอ่ะ
Skip it up and down.
อะไรมัน ของมัน เฮ้ยอันนี้มีเอวด้วยอ๋อเขาน่าใช้ ฟิสิกส์ของ R6 เอ้ย R16 ตบโกน นี่มันเกมเบสบอลเวอร์ชันตบนี่หว่าเนี่ย เอ้า ได้แค่30ตบ เอาละ ลัง3 4โอเคใช้ได้ใช่ไหม อ๋อ สองตบ สองตบ แต่เกมนี้เรียนดูดีนะ ขอตบไอ้นี่หน่อย <laughs> ใจเย็นหน่อยดิพี่ ทำไมมันแข็งแรงจังวะ อีนี่มันเป็นเดอะ โอ้ ตบขับอะ เนี่ยยังกับ ตามคำสนองอะยังกับเล่นมวยอยู่นะตบอะ ตบซ้ำไปซ้ำมาอยู่นั่นแหละเดี๋ยวไอ้นี่ก็คิปเปอร์เนี่ยตบมันไป ตบมันกลับอ่ะมันเราตบมันเราก็ตบมันกลับอ่ะเนี่ยเหมือนเราตบมันกลับไปเรื่อยๆแหละ
Skip it up and down.
มันเอาไว้ตบคนอ่ะ มันมีทองเหรอวะ โอ้ย ตบไปเรื่อยๆวะ <laughs> ตบหน้าไปตบ โอ้ย เย้ นี่มันเกาะสกายแลนด์นี่หว่า ขอหมวดอื่นดีกว่า แล้วทำไมเราได้อันเดียววะ เอา แล้วทำไมเราต้องขึ้นมาอยู่บนนี้ตกลงไปสิว่ารออะไรโอ้ย เฮ้ยนั่นมัน ghost เลยนี่หว่าเนี่ย ghost แปลว่าผีใช่ไหม เดี๋ยวขอตบไอ้ creeper หรือตบไอ้นี่ก็ได้แหละ ตบใครก็ได้เรื่องของมันอ่ะแบบมันตบเราแล้วเราก็ตบมันกลับอ่ะเนี่ยก้มโดนก้มแล้วก็ก้มโดนตบอ่ะน่ะตบกันไปตบกันมามันก็ไม่จบอ่ะ น่ะ มันไม่ตายสักทีเนี่ยไอ้เกมตบเนี่ย เดี๋ยวว่าไปผมทำให้พี่ครับ โคตรถูกใจเกมนี้เลย
Got jebaited.
โอ๊ย อีกอันเดียวแล้วอ่ะเขาบอกปกติก็ได้วะ ปกติมีสองตบ ตบใครก็ได้ ตบสองหมัด ตบสองหมัดครับ ถุงมือเพชรนี่หรอวะ เฮ้ยตบกันแถวนี้โคตรอันตรายนะเนี่ย มาตบกัน มา โอ๊ย ไอ้นี่นิ่งจน ละขออนุญาตค้นตัวครับแป๊บนึงครับ ตัวนี้ผมขออันนี้กัน เขาชื่อว่าเอ้ย เราเป็นสายลัดสะพายในเกมซ่อนแอบครับ ชื่อก็เหมือนในเกม โอ้เปลี่ยนชื่อเล่นก็ไม่จริง เว้ย ไม่น่าแหละ ไปเติมเยอะขนาดนี้เลยเหรอวะเนี่ย โอ้โห โอ้โห อ้าวมันเป็นไดโนเสาร์ทุกคน ผมได้วิถีชีวิตอะ แบบมันเป็นไดโนเสาร์อะทุกคน นี่ทำไมช่วงนี้มันมีคนเล่นเยอะจังวะ โอ้ยเจ็บ โอ้โห มันแบบไม่แค่เดินก็พออะไอเนี่ย โอ้ยโอ้ย เอ้ย โอ้ย
Give me your money.
ผู้หญิงก็ตบได้ โอ้ย มันมีแค่หมัดเดียวมันก็หนีครับ เดี๋ยว เอ้ย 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 เอ้ยโอ้ยโอ้โห เอาหินมา
Give me your money.
โอ้ โอ้ย โอ้ย เดี๋ยวนั่นมันชุดเพื่อนผมไม่ใช่เหรอน่ะ นั่นมันชุดของโมโนโนเกะไม่ใช่ ผมไม่ได้หมายถึงอันนี้ครับ AD ครับ AD ครับ ผมหมายถึง AD ครับ ทำไมมึงตบมันใหญ่จังวะ เอ้ย ขอเรียกของตัวเขาครับ นี่ไม่น่าใช่ทุ่มซ้อนอ่ะ สายไหมไม่สามารถหาเขาได้ สายตรวจ โอ้ยเย้เอาตกไปพร้อมกันเลยวะ ชื่อว่าโอไฮโอนั่นแหละ ถึงละสปายแหละ เหมือนมีหน้ามาหา เอากรีน ขอตำรวจครับผมสนใจมือเขาครับ โห มันเผย <laughs> ยังดีนะที่มันไม่ปิดหูอ่ะ ก็ยังดีกว่าโดนดีๆอ่ะ ดีนะที่มันมีบัง ดีนะที่มันมีอันนี้มาบังให้ไม่งั้นนี่ติดเหลืองนานละอีกเนี่ย ยังดีที่ตัวเองฉลาดหน่อย ตกทั้งสอง ไป ยาโอ้ ยา มาตบกัน ยาเอา นั่นระเบิดมือ เย้ ยาไอ้ ผู้หญิงอ่อนแอก็จริงนะนี่มันผู้หญิงบริษัท เอ้ย นี่มันผู้หญิงจากบริษัทจะไม่จอเลย ใส่ถุงมือด้วยเลยว่าแข็งแรงจัดอะ ถืออะไรนานๆแบบเข้มแข็ง โอ้ยตบไม่ได้ ตบกลับ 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 เอ้ย เย้ โอเคของใหม่มาแล้วเอามาให้ผม เอาละเอาของใหม่มาให้ เร็ว <laughs> มีอะไรวะเนี่ยเฮ้ยไม่น่าแหละ เออ ตัวละครผม มันมีอะไรกันแน่เลยวะ ไอ้ดีลอง ผมนี่ไม่มีโอกาส โอ้ โอ้ยมันมึงมาตบตอนนี้กันวะ อ้าวทำไมคอมมันช้าอย่างวะ โอ้ยโอ้ ระเบิด เอ้ย เอ้ย เกิดมาโดนตบอ่ะ เอ้ยโอ้ นี่มันระเบิดแห่งความ พินาศอ่ะ เอ้ย บอกให้มันกดดอกเหนียวเอ้ย โหดูมันดิเอ้ย โอ้ย เอ้ย เย้ เอ้ยเว้ย เออนี่หรือว่าเสียงผม เสียงตัวละครตัวเองได้เสียง เชี่ยได้เสียง ผีที่แรงที่สุดแล้วแหละ เออเออเชี่ย ไม่น่ารอดอ่ะ เอ้ย โอ้ เอ้ยเย้
Skip it up and down.
ผมไม่ชอบเสียงนี้เลยว่ะ เอ้ย เป็นน้องแล้วกันอ่ะ เย้ หนีได้ว่ะเอ้ย เย้ โอ้ ไปต่อยหมัดกัน สปอร์ร้อยนี้ตั้งแต่เมื่อไหร่ ไปอันนี้ดิ ผมเดี๋ยวมันช้านะ โอ้โห ใช้นี้ดีกว่านะ 52อ่ะดีกว่าดีกว่า นี่ผมดีแล้ว เอ๊ะทำไมมัน แปลกๆวะ เออแต่นี่มันดีนะเนี่ยสแปมรัวๆสแปมรัวๆเลยไม่ต้องสนเอาละ ผมเบื่ออะไรเกมนี้เอาละไว้เพียงสำหรับเพียงแค่นี้นะฝากไลค์แชร์ subscribe เราจะบอกทุกคนทำนะผมจะเล่นต่อได้แหละ ไม่ใช่ว่าผมจะให้ทุกคนเนี่ยเห็นของเทพๆของผมนะเอาละบ๊ายบาย